สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสานรายการคุยข่าวหมอลำโดยมิยหันเมืองยโสคุยข่าวสบายสบายสไตล์คนฟังลำพี่น้องมือนี้ที่ 16 หวยออกพอดีพี่น้องมาลุ้นหวยลุ้นจนแบบ <laughs> ขี้แตกเหี่ยวเฮียว่าสิออกตัวเจ้าของซื้อบ่ว่าสันว่าสุดท้ายแล้วฮ้อนก็บ่ออกสุยหน้าสุยหลังสุยไปสุยมาเอาเป็นว่าซื้อหวยพอได้ลุ้นก็แล้วกันพอได้ลุ้นพอหอมปากหอมคอกับการซื้อหวยนะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่ามือนี้มีหมอลำอยู่ใส่คณะใดแน่ก็ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาเริ่มต้นจากหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนมือนี้ทำการแสดงที่บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬระเบียบวาทศิลป์อยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬต่อด้วยศิลปินภูไทย วันนี้แสดงที่หนองทามน้อยตำบลคำเนียมอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษศิลปินภูไทยนำโดยคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์มือนี้ทำการแสดงที่บ้านหนองทามน้อยตำบลคำเนียมอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษส่วนหมอลำหมายเลขหนึ่งปฐมบันเทิงศิลป์มือนี้ ทำการแสดงที่บ้านนาแกตำบลหนองทุ่มอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมิหมอลำหมายเลขหนึ่งประถมบันเทิงศิลป์ แสดงที่อยู่ที่บ้านนาแกตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมิส่วนรุ่งทิวาอำนวยศิลป์หมอลำเลืองต่อกรทำนองขอนแก่นหมอลำดังทางอำเภอศรีบุญเรือนจังหวัดหนองบัวลำพูพี่น้องมือนี้อยู่ที่บ้านบ่าตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ มือนี้ทำการแสดงที่บ้านบ่าตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีส่วนคำบุญระมิตร หมอลำเตยโสตายอยู่ที่วัดบ้านโนนเชือกตำบลโสนปอยอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ คำผุนร่วมมิตรมือนี้แสดงที่บ้านโนนเชือกตำบลส้มป่อยอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิส่วนเสียงอีสานนำโดยคุณแม่น้องน้อยอุไรพร โรงเรียนบ้านหนองเคืองโรงเรียนบ้านหนองเขื่อนสร้าง โรงเรียนบ้านหนองเขื่อนช้างวสันวาตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเสียงอีสานมือนี้แสดงที่โรงเรียนบ้านหนองเขื่อนช้างตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามส่วนหมอลำเสียงวิหกนำโดยพระเอกนกพงศกรหัวหน้าวงวันนี้แสดงที่วัด ไตรภูมิตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬมือนี้หมอลำเสียงวิหกนำโดยหัวหน้านกพงศกรอยู่ที่วัดไตรภูมิตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬส่วนศาลาบันเทิงศิลป์นำโดยหัวหน้ามุดจักรพันธ์มือนี้ที่บ้านหนองกรุงเก่าตำบลกรุงเก่าอำเภอทาคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ ศาลาบันเทิงศิลป์อยู่ที่บ้านกรุงเก่า ตำบลกรุงเก่าอำเภอทาคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดยอดหมอลำเพลินเตยเสด็จหมอลำเพลินเงินล้านมือนี้แสดงที่บ้านนาจารตำบลละเวอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี สาวน้อยเพชรบ้านแพงมือนี้แสดงที่บ้านนาจารตำบลระเวอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีส่วนหมอลำใจเกินร้อยนำโดยหัวหน้าบอยสิริชัยมือนี้แสดงที่บ้านนาโดมตำบลหนองสะโนนอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีหมอลำใจเกินร้อยนำโดยหัวหน้าบอยสิริชัยมือนี้แสดงที่บ้านนาโดมตำบลหนองสะโนอำเภอบุญทิกจังหวัดอุบลราชธานีอุบลมีสองคณะบ่มีสาวน้อยอยู่บุญอยู่พิบูลใจเกินร้อยอยู่บุญทริกเนาะแล้วกะประถมนี่อยู่ชัยภูมิคือกันกับอยู่แก่งคอแล้วกะคำผุนนี่อยู่จตุรัสเนาะบึงกาฬนี่สิมีระเบียบแล้วก็เสียงวิหกอยู่เซการุ่งที่ว่าอยู่อุดรชัยภูมิสิมีระเบียบแต่ว่าแม่นมีประถมมีคำผุนเนาะศิลปินผู้ไทยอยู่ที่ศรีสะเกษเอาใกล้ไกลเมืองไหนก็ไปให้กำลังใจเด้อใกล้ไกลเมืองไหนก็ไปให้กำลังใจหมอลำอีสานบ้านเฮาฝากกดแชร์กดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ช่อง YouTube สถานีหมอลำมยหันเมืองยโสก็จะมาอัปเดตข่าวคิวงานหมอลำให้พี่น้องได้ติดตามขอบคุณและสวัสดีค่ะ